ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับ ตอนนี้ซีดีอยู่หน้าเวทีชิงช้าสวรรค์
ใช่กำลังจะรอดูพี่บี้เดอะสตาร์
ใช่ แต่ว่าวันนี้
ในเพลงกินข้าวยัง
<laughs> แต่ว่าวันนี้ซีดีดีใจมาก ได้ขึ้นเวทีใหญ่จัด
โอ้โหซีดีทำได้ดีมากอยากจะบอกว่าถ้าคุณทุก
อย่าอวยน้องอย่างนี้
ไม่ไม่ถ้าเกิดทุกคนยังไม่เคยได้ดูนะต้องไปตามดูใน YouTube
เออ เดี๋ยวต้องดูนะให้ดูเวทีก่อน เนี่ย เห็นไหม มันเป็นเวทีที่ใหญ่มากเลยนะ คือแบบสุดติ่งอ่ะ คือแบบสุดติ่งอ่ะ แต่ว่าตอนเราเล่นคนยังไม่เยอะเท่านี้ตอนนี้คน
เฮ้ยก็ก็พอได้อยู่
เหรอ
พอได้อยู่
เออตอนนี้ตอนนี้คนเยอะมาก มีคนอยู่ข้างหลังทักทายหน่อยครับทักทายหน่อยครับ
ตอนนี้ปาปามี่ ปามี่ไปแล้ว ตอนนี้ปามี่เล่นไปแล้วตอนนี้เราดู
เออ
รอดูพี่บี้
อ่า
รอดูพี่บี้เสร็จแล้วเราไปดูสีโพธิ์ดำ
อ่าใช่
พอดูสีโพธิ์ดำเสร็จปุ๊บเราดูออฟปองศักดิ์ก่อน
อ่าเอาปองศักดิ์
ออฟปองศักดิ์เสร็จแล้วไปไหน
ไม้ใช่ปะ
ใช่วงไม้ก่อนพอไม้เสร็จปุ๊บ
อ่าวงไม้ แจ๊สสปุกนิกฟาปิยองกุ๊ก
ปุ๊กติ๊กปายองกูกูต้องเอาครับวงนี้สุดยอดจริง
เอ อนั่นแหละ อันนี้เป็นรายการสดจาก Big Mountain นะครับผม ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่มาเชียร์ด้วยนะ
ย่า
ย่าเจอกัน บ๊ายบาย
ไม่ต้องถามว่าทำไมแก้มแดง
เพราะว่าเราปัดอะซาเลเนอร์มา
ไม่ใช่เรากินมะเขือเทศเยอะไง
อ๋อโอเคจับมือ พี่ตั้มกินมะเขือเทศคนเดียว
ใช่ใช่มะเขือเทศราชินีไงเคยกินเปล่า
ไม่เคยกิน
เออกินแล้วจะแก้มแดงเลย
พี่พี่ พี่พี่มาแล้ว พี่พี่มาแล้ว บ๊ายบาย